แม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาว แม่ครับเขาบอกขี้เกียจสันหลังยาว
1ไม่ก็2อ่ะมันต้องออกมาแบบรอบหลัง
มาแล้ว
ออฟอะออฟมีปืนหนักใช่ไหม
ครับ
ดูตรง
ออฟคอยซุ่มยิงแบบพวกที่มันมากลุ่มๆอ่ะหรือมารถก็ได้
ได้ครับ
ใครที่อยู่ตรงอะไรไอ้บุกสองอ่ะดูดีพีสี่ให้ด้วย
ระวังสไนล้านเจ็ดด้วยล่ะมันยิงรถคันเล็กระเบิด
ผมลืมซื้อบา
มันระเบิดจะเป็นหัวระเบิดอ่ะ
ไอเคพีเคมันยิงไกลแต่ว่ามันแรงด้วยมันยิงนัดเดียวก็ตายแต่ว่าโอกาสโดนอ่ะมันยากถ้าเราไม่เป็นเป้านิ่งอ่ะ
ถ้าคนยิงเป็นมันก็ได้
เห็นตรงจุดเล็กๆไหมครับที่อยู่ฝั่งมันอ่ะ ที่เป็นแบบเหมือนกำแพงอ่ะนั่นแหละครับป้อม ตรงนั้นอันตรายมากใครที่อยู่ตรงด้านหน้า
ใช่ผมก็ว่าประมาณนั้นแหละครับ
ไอในป้อมอ่ะมันจะมีสไนอยู่แล้วมันจะมีสไนส่องเราอยู่เข้าใจปะ
เดี๋ยวผมส่องให้โอเค
แล้วไอ้พวกปืนกลฝั่งมันอ่ะ มันจะแยกตัวมันจะกระจายกำลังไว้รอบๆป้อมอ่ะนั่นแหละ
ไม่มันจะไม่ใช่รอบๆป้อมมันจะอยู่รอบๆป่า
นั่นแหละ
รอบป่าข้างๆอ่ะแล้วมันก็รอแบบรอเหมือนเราเข้าไปข้างในแล้วมันจะอ้อมยิง
เราไม่ต้องเข้าไปแบบจู่โจมหานะเราค่อยๆหมอบไปก็ได้หรือว่าจะนั่งแบบว่า ดูดีๆอ่ะมันมีเวลา20นาทีภายใน15นาทีอ่ะไม่เกิน5นาทีเราต้องไปถึงที่จุดหมายที่เรามา
ส่วนที่เหลือคือปะทะระยะก่อน
แล้ว5นาทีแรกไอ้5นาทีที่2อ่ะ เราต้องฆ่ามันให้ได้คนหรือ2คนแล้ว
ข้างบนมันสูงนะตรงนั้นมันสูงประมาณ300กว่าเมตรอ่ะ
300เมตรอ่ะไอ M4 ยิงสบายเลย
เดี๋ยวผมจัดให้หอคอยอ่ะ
ใครยิงหอคอยได้ก็ยิงเลยสไนที่ผมไอ้นี่ให้อ่ะ
ถ้าตรงไหนเห็นว่าเป็นกลุ่มบอกผมเดี๋ยวผมยิงเข้าไปให้
ลืมซื้อเมดคิดว่ะ
ทีมเรามีปืนบอมไม่เป็นไรเรายิงถล่มได้
ผมมีเมดคิดอันเดียวเอง
แต่มันจะไม่อยู่กันเป็นกลุ่มอะดินั่นแหละปัญหา
อ๋อเดี๋ยวผมเอาเมดคิดกับคุณนะ
ผมขอสักอันนึงดิ
ผมขออันนึงด้วย
ใครนับอ่ะ
นี้เอเกมเมอร์
go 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 go
เออมึงโก้อะไรมึงเฮ้ยมึงโก้อะไรมึงเฮ้ยขึ้นมา
ไอ้ยี่หลอกกูเหรอ
เขาให้เดี๋ยวเขาจะพิมพ์ขึ้นมา
มึงโก้เหี้ยอะไร โก้โก้โก้บอกเนี่ย
นี่โดน
โก้โก้บอกแค่ขวา
เมื่อกี้ซ้อม
ขึ้นไปในรถแล้วก็กดไออ่ะแล้วก็ย้ายมาได้เปล่า มันจะได้ดิ นายเห็นกล้องที่เราเก็บไว้เปล่า โอเคผมมาเอานึงพอเมฆคิดมานึง เอาคนละอันเอาคนละอันก็เกิน
คนละอันพอแล้ว
User joined your channel.
แบมทำไมไปตายในน้ำอ่ะนะ แบมครับฮัลโหล
ครับผม
ทำไมไปตายในน้ำอ่ะนั่นน่ะ
ไหน
ไม่เห็น
ยังไม่ได้อะครับ
ฮะ
พังต้องวิ่งแล้วเราต้องเดิน
พังต้องวิ่ง
ยังไม่พังมันส้ม
เอาเร็วๆเอ็กเกมเมอร์
เฮ้ยดูดิ ย้ำดูดีพีสี่ให้ด้วย
เดี๋ยวขึ้นเขาไปเรื่อยๆเนี่ยไปทางตรงไปอ่ะขึ้นเขาอ่ะ
ตรงเลยใช่ไหมตรงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยเหี้ยฮอจอดอยู่บนหัวกูเลยสัตว์ฮอใครวะ
ก่อนถึงหลังเขาก่อนที่จะแบบว่าไป โผล่หลังเขาอ่ะเราต้องหยุดแล้วนะ
โหเบื่อพวกพูดในฟ้าว่ะไอ้เหี้ย รำคาญว่ะ
จอดเลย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 
เดี๋ยวจอดเลยจอดเลยตรงนี้เลย
เอามึงกับกูแม่งก็จุดเดียวกันนี่หว่าไม่มาด้วยกันแม่งเลยวะ ใช่ปะกูพูดถูกไหมเนี่ย
ลงครับลง
หมอบหน่อยนะแล้วลงนั้นไป5 คนถูกแล้วแล้วอีกไอ้ sniper ฝั่งซ้ายไปแล้วใช่ไหมโอเค
ไปแล้วครับกำลังขึ้นเขาอยู่ครับ
ไปจุดเลยไปจุดเลย เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ไอ้เคลียร์พื้นที่ DP4 ให้ด้วย
รถใครรถใคร
ผมถือ RPG ไปนะ
รถผมเอง โอเค
snipe ไปเช็คก่อนเหรอผมจะเดินกันไปเรื่อยๆไม่มี DP 1กับ ATT 2ไอ้ ATT 2ไปนี่ DP 4
กำลังตีแล้ว
พื้นที่
ขอย้ำนะครับ ถ้าใครเจอศัตรูบอกตำแหน่งด้วย
แล้วก็ mark ไว้ถ้าเจอศัตรูอยู่ตรงไหนก็ mark ไว้ให้ถูกตำแหน่ง ใส่ลูกย่าง RPG อ่ะ ไอออฟอ่ะ
ดูในบ้านดูอะไรดีๆ
ดูในบ้านดูอะไรดีๆนะ
DP4 เคลียร์
เคลียร์ยังบอกเคลียร์
ไม่มีคน
รู้แล้วไม่มีคนมาเคลียร์ให้รอบพื้นที่ดิ
กำลังดูอยู่
เดี๋ยวเราไปซุ่มอยู่ตรงบนเขานู้นนะเอ็กเมอร์ห้องข้างหน้าเรา
ไปบ้านไป
เราต้องไปหมอบไว้คอยเล็งศัตรูแล้วเจอเราค่อยรอบๆไปยิง
โอเคโอเค
ปรับกล้องซูมยังไงอ่ะ
ไปดู
ตอนนี้ผมกำลังเล็งขึ้นไปที่ไอ้นี้แล้วนะที่ประภาคารเลยอ่ะ
เล็งแล้วมีใครไหม
ไม่มีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ support 2อ่ะ
ประภาคารจะไม่มีทางขึ้นครับขึ้นไม่ได้
อยู่ support 2แล้วเหรอ
ใช่ใช่
นั้น ซุ่มตรงนั้นไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจอก็ยิงบ้างเลย
ถอดชุดเลยครับ
มีคนก็ยิงได้เลยบนหอคอย
บนหอคอยมันขึ้นไม่ได้
มือสไลด์สองอ่ะมือสไลด์สองทุกหอตรงที่ผมอยู่ด้วย
User joined your channel.
ผมเดินช้าเพราะหมอเพิ่งชุบครับโทษทีนะครับ
ใครจะเข้า
คุณออร่า
DP4 ไม่มีคนแล้วครับ
ไอ้แดมยังไม่โดนปลดเลยนะ
อ๋อคุณลืม
ปลดให้มันนะครับมันทำงานไม่ได้เลย
User left your channel.
ใครอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยใครอยู่อ่ะ ใครอยู่ตรงหลังเขาข้างหน้าเนี่ย
คุม DPC ไว้
ค่อยๆเดินเข้าไปเลยเข้าไปในฐานมันเลย เจอก็ยิงเลย เจอก็ยิงเลย
โอเค
เพราะตรงนี้ไม่มีใครนอกจากไอ้พวกที่เข้ามาสมัครตำรวจ
คนที่อยู่ DPC รอผมด้วย
เจอใครยิงเลยครับที่ไม่ใช่ทีม
ผมมาแล้ว
เจอใครก็ยิงได้เลย
อย่ายิงผมนะดูด้วย
มีบอกมันมีกรอบครับ
มันมีกรอบครับ
คนที่หมอบอยู่ข้างหน้าใครเนี่ย
ผมหอบตลอดเลย
ใครอยู่ตรงเขาเนี่ย
ฟายาลอซิ่งคอนเน็กเลย
ผมครับ
ครับออฟกินเรดฟูลครับเรดฟูลกินเลย
ผมครับ
เฮ้ยทีม2เอาฟายาลอซิ่งคอนเน็กอีกแล้วอ่ะ
ทีมบุกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ผมส่องดูนอก แบบภายนอกไม่มีคน
User left your channel.
โล่ง
ส่องไปก่อนไปดูส่องไปที่ฐานมันอ่ะ
เหมือนกันนะเหมือนกันนะไม่ต้องคิดมาก
เหมือนกันครับ
ถอยมาหน่อยเพราะว่ามันจงแจ้งไปตรงนี้ถอยมาหน่อยอย่าให้ป้อมมันเห็นเราอ่ะ ไอ้ดีซีอ่ะเดินเข้าหาศัตรูได้เลย
เดินเข้าฐานมันปะ
เดินเข้าหาศัตรูเลยไปตรงนี้เลย เนี่ยไปข้างหลังเลย
พยายามอ้อมไปนะ DPC อ่ะพยายามอ้อมไป
ใครเจอไอ้โนดอะไรอ่ะก็ยิงได้เลยเจอใครก็ยิงได้เลย
อ้าวงั้นผมยิง DEL แล้วกัน
User joined
ผมเริ่มจับเวลาแล้วนะ 5 ทุ่มตรงจะหมดเวลาภารกิจของคุณถ้าคุณไม่สามารถเข้าตีได้ก็ถือว่าจบ
ผมเห็น
โอเคครับทราบ
ครับผม
User left your channel.
เฮ้ยผมเห็นอะไรด้วย
ตรงไหน
ตรงแถวๆประภาคารนะเห็นคนขยับ
ไอ้เกมเมอร์กับออฟอะออฟอยู่ไหนออฟ
อยู่นี่ครับ
ไหนอะ
นี่ครับหมอบอยู่ครับ
ดันไปกับผมเลย3 คน
ผมลืมซื้อกล้องมา ไม่เป็นไร รอได้รอได้ ออฟเดินลงมาเลยออฟเดี๋ยวให้เลยจะเห็น
ผมถึงฐานศัตรูแล้วอยู่ข้างหน้า
อย่าเพิ่งเข้าไปหมอบไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเห็น ถ้าเจอแต่ถ้าเจอก็ยิงนะ เราไม่ต้องปานี
หลบเขาหลบเขา
ถ้าเขามาหาเรายิงได้เลย รู้ไหมหนู
ไม่หนูไปทางนู้นไปหนู ผมไปรับหลังหินนะ
สายบุกอยู่ไหนหมดอ่ะ
ผมอยู่กับดี
แต่ระวังโดนเราอ้อมโดนอ้อมหลังอ่ะถ้าโดนอ้อมหลังนี่ซวยมากเลยอ่ะ
เอ้ยเราคุมอยู่ไหมเหรอ
ไม่เรามันอ้อมซ้ายอ้อมขวาได้หมด เพราะพื้นที่มันกว้างตรงเนี้ย
บวกแล้ว
ใครยิงใครยิง
ผมเห็น
ใครล่วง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 
เห็นตรงไหนบอกด้วย
เห็นอยู่บนระหว่างตึกครับ
DL วิ่งกลับเลย
ตึกช่วงล่างครับไม่ได้อยู่ด้านบน
ข้างล่างใช่ผมนี่เสียงปืนเหมือนกัน
เดี๋ยว mark ให้เดี๋ยว mark ให้แป๊บนึง
ถ้าทนายเจอก็ยิงได้เลยนะสอยได้เลย
โอเคเล็งอยู่
ยิงให้โดนภายในไม่ถึง3 นัดต้องยิงให้โดน
เดี๋ยวนั้นด้านในหนึ่ง
ไม่ต้อง
ตรงนี้ผม mark ครับ
ตอนนี้เราเสียเปรียบแน่เลยตอนนี้เราเสียเปรียบ
ผมเชื่อใจทนายแน่ผมถึงให้เป็นทนาย
ขอเลสกูอีกอันนึงได้ไหมผมแบบ RPG มันหนักครับ
ได้ ไอ้เกมเมอร์มีใช่ไหมผมเหลืออันเดียว
โอเค
เราเสียเปรียบแล้วครับ
ทำไม
มันมองเห็นทุกอย่างอ่ะ
ไม่ เราอยู่ในป่ามันไม่เห็นหรอก เราหมอบ
เดี๋ยวแป๊บนึงดีแซดออฟครับ
เมื่อกี้มันยิง
ถึงตรงนี้แล้วเราคงต้องวิ่งแล้วแหละเพราะตรงนี้เป็นที่โล่ง
เลือด95เลือด95ไม่เป็นไรหรอก
วิ่ง
ผมอ้อมหน้าแล้วอ่ะตอนเนี้ย
อย่าเข้าไปแบบแจ้งอย่าเข้าไป เราต้องอ้อมเข้าไปเรา
ยิงแล้วยิงแล้วระวัง
ใครโดนยิงใครโดนยิง
เมื่อกี้วิ่งเข้าป้อมมันค้างเลย เกือบตายเกือบ
ตายหรือเปล่า
ไม่มันไม่ได้ยิงมันไม่ได้ยิง
มันก็อยู่แต่ข้างในมันไม่กล้าออกไปหรอกเราต้อง ออฟไปหาที่ซุ่มยิง RPG ได้ไหม
ได้ครับ
ผ่านไปแล้ว3 นาทีนะ ตอนนี้ผมกระชับพื้นที่เข้ามาแล้วในหนึ่ง
ในตัวเรื่อยๆนะครับ
ระวังบนหอครับคุณเดลครับระวังบนหอ หอขวามือคุณครับ หันหน้าเข้าหาหอจะเห็นขวามือ
โอเค ผมส่องไปแล้วเมื่อกี้
ไอซิดแยกไปดิไอซิดแยกไป
มาหลบเฉยๆครับ
ไอซิดไปขวาไปขวาไปขวา
เฮ้ยเพื่อนเราไปแล้วเนี่ยเราต้องขึ้นแล้วเราต้องไปช่วยเพื่อน ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นไปขึ้นนะผมส่องให้อยู่ขึ้นมาเลยรีบวิ่งไปรีบวิ่งไป
เดี๋ยวผม
ผมก็ห่อ
เฮ้ยเดี๋ยวผมโดนแล้ว
ไหน
จากไหนครับ
ประมาณ ระหว่าง เดี๋ยวผมมาก่อน
โดนยิงนัดเดียวใช่ไหม
ไม่ลูกกระสุนผ่านหน้า
อ๋อแต่ไม่โดนตัวใช่ไหม
ใช่
หาที่หลบเลยหาที่หลบถ้าโดนยิงต้องเปลี่ยนที่เป็นที่หลบ
ใครดูแล้วแบบศัตรูไม่อยู่ดันไปเลย
ดันเข้าไปนี่เหมือนมันจะจ้องผมอยู่เหมือนมันจะจ้องเล็งผมแล้วมันรู้จุดผม
คุณฮานครับระวังนะฮะ
ผมว่ามันส่องอยู่อ่ะ ผมก็อยู่ใต้ฐานมากอยู่ข้างหลังคุณอ่ะ
เฮ้ยยิงแล้วระวัง
มันเอาแล้ว
อุ้ยตายว่ะมันอยู่ด้านหน้า
เอ้าใครยิง เดี๋ยวโดนยิงแล้ว
ดูดิ
ตรงไหนอะ อ๋อ เฮ้ยเจอแล้ว
ยิงครับเจอแล้วยิง
เจอศพไหมเจอศพเขาแล้วเจอศพเขาแล้ว
ระวังถอยออกจากศพครับ
ไม่กล้าวิ่งเข้าไปว่ะ
อยู่ด้านหน้าทางเข้าเลย
ทางเข้าไงวะทางเข้าแบบตามถนนเล็กไปเหรอ
เออ
ไอเกมเมอร์2นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาพีจี
ตัวอะไรยิงสไนป์เหรอ
ไม่มีอะตอนนี้ไม่มี เดี๋ยวผมจะอ้อมไปแล้ว
โดนกลยิง
สไนป์หรือกลอ่ะ
กลพวกมันมีแต่กล
เจอแล้วเจอบนตึกบนตึกบนตึกยิงเลยยิงเลย
ตึกไหนหอคอยหรือตึกไหน
เดี๋ยว ใครบนหอคอยอ่ะ มันยืนอยู่อ่ะ
เฮ้ยมีคนยิง
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง เยี่ยมเยี่ยม
ผมเอา RPG
บนหอคอยไม่ได้
เข้าเลย
ออร่าหรือใครอ่ะใช่ดิ เจอทางเข้าทางเข้า
อยู่บนหอคอยคนนึงผมเห็น
โอเคผมเห็นแล้วบนหอคอยแป๊บนึงเล็งอยู่
ผมอยู่ตรงถนนทางเข้าผมอยู่ตรงถนนทางเข้า ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
หอคอยลาบหอคอยลาบ บนหอคอยลาบ
หอคอยหลักที่มี
User joined your channel.
ไป
ข้างหน้าผมมีข้างหน้าผมมีระวัง
เดี๋ยว
บนหอไม่เกี่ยว ขึ้นไปดู
มันซ่อนมันซ่อน
อุ้ยตาย
หายแล้วขึ้นไปดูทำเพื่อ
แรงเลยอะ
เฮ้ย
ล่วง
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
เดี๋ยวทีมเราเหลือกี่คน
มันอยู่ไหนบอกจุดหน่อย
ใครเห็นข้างหน้าผมมั่งเห็นไหมเห็นหัวเห็น
ทีมเราเหลือกี่คน
เหลือสี่
บอมออกครับ
ทีมมันเหลือกี่คนทีมมันอ่ะ
ก้มเลยก้มเลยก้มเลย
ทีมมันแตกไปกี่คนแล้ว
ตายเยอะแล้ว
ตายเยอะแล้วตายเยอะแล้ว
User joined your channel.
เหลืออะไรเหลือประมาณ 3-4 คนอะได้อยู่
เดี๋ยวข้างบนยอดอะยอดโดมไม่ต้องยิงนะ
ผมอยู่ถนน
ครับ
โอเคครับโอเค จัดเต็มเลย
ตัวมันอยู่ข้างล่างหมด เลย
Your channel.
มันมี2ยกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ถ้าเราชนะนี่ถือว่าดีมากนะ
เฮ้ยด้านบนด้านบน เฮ้ยด้านบนด้านบนหอด้านบนหอยืนอยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ผมก็ซัดไปซะ
ทิ้งบอมได้ไหมครับบอมหมดลูกยังครับถ้าหมดแล้วทิ้งเลย
ยังครับยังเหลืออีก3ครับ
เฮ้ยผมเจอมันแต่ผมกระตุกยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
โอ้โหไหนบอกมึงไม่กระตุกกูเห็นมีคนบอกคอมมึงดี
ไอผมเห็นมันหลบแล้ว
ตอนนี้กระตุกแล้ว
ยิง
หลบอยู่ไหน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมัน
หลบอยู่ด้านหลังหลบอยู่ด้านหลัง
แถวนี้วะ
ไอ้มูฟแม่งฆ่าใครอะฆ่าฮานอะฮานอยู่ตรงไหน
ไอ้ข้างหลัง
ดิซัดดันนั่งนะครับดิซัดดันไหมยัง
ดันแล้วเนี่ยถึงป้อมแล้ว
โอเคโอเค
เดิน
ดันนะครับ
ผมเดินตาม
ออฟดันเลยออฟ
ฝั่งถนนฝั่งถนนผม mark ให้ผม mark ให้
มาดิมาดิ
ผมอยู่ตรงรถถังผมอยู่ตรงรถถังเนี่ย
จุดจุดจุดอ่ะจุดจุดจุดอ่ะ
พยายามเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไหนไหน
เอาเข้ามาเลยเอาวิ่งเข้ามา
ผมเหนื่อยแล้วอ่ะโอ้
ผมไม่2 ขวดมา
มันเหลือกี่ตัวเนี่ย
มันเหลือประมาณ 3-4 อ่ะ
ไม่น้อยเหลือน้อยกว่านั้นอีก
น่าจะประมาณ
เดี๋ยวเรายิงมีใครยิงมันได้มั่ง
มีคนอยู่บนหอคนหนึ่งครับ
เฮ้ยอันนั้นไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ตรงนั้นมันมีหมอบอยู่หมอบอยู่
หมอบอยู่ตรงไหนอะบอก
ใครยังครับ
ผมตายแล้วดิผมไอ้นี่ไม่ได้อะผม mark ไม่ได้ เห็น mark ตรงคำว่า here ไหมครับ HERE ก่อนหน้านี้ผมเคย mark ไว้
ผมเห็นละผมอยู่ตรงเฮียพอดีเลย
ไหนวะไหนใครอยู่ตรงไหน
ผมอยู่ตรงเฮียกันอ่ะ
มันอยู่ด้านบนเลยครับ
เฮ้ยผมตาย
เห็นแล้ว
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมที่
ตรงไหนตรงไหนข้างในใช่ป่ะ
ที่ผมมาคำว่าจุดจุดจุดอ่ะ
เดี๋ยวให้ออฟยิง RPG เข้าไปกดยิงกดไปไหนเอ็กเมอร์ถอยดิ
ข้างในข้างใน
นี่ผมอยู่ข้างหลังเนี่ย
มันเหลือไม่กี่ตัวแล้วเนี่ยมันเหลือประมาณ 2-3 ตัวแล้ว
มันเหลือประมาณ
ไปบุกเลยบุกเลยยิงมาเสร็จแล้วก็บุก
ตัวจริงๆของเขา
บุกเลยบุกเลย
เขาตายหมดยัง
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าตายนี่หมอ
อีก10 นาทีนะประมาณนี้นะดูไม่ผิดนะ
ถ้าตายเขาจะตัด
ใช่อีก10 นาที
ผมหยิบชุดเลยไหม
หยิบเลยหยิบชุดไปก่อนเลยแล้วกลับวิ่งกลับไปก่อน
อยู่ตรงไหน
ในรถกดตัวไอเข้ารถเลยใส่เลย
ผมวิ่งแล้ว
มันอยู่ข้างหลัง
ครับครับจะเสร็จแล้วแม่แป๊บนึง ครับครับครับ
ผมก็โดนยิงตาย
ผมก็เลยจะวิ่ง
แล้วศพใครตายข้างหน้าเนี่ยศพใคร อ๋อนี่แก๊งสอง
โดนยิงมันแอบอยู่
ไออยู่ตรงไหน
เนี่ย ไอ้ตรงรถถังอ่ะอย่าไปตรงรถถังเดี๋ยวโดนยิง
ไอ้นี่มา
ไปยิงบอกด้วย
ผมยิง
เนี่ยมันอยู่ตรงที่ผมตายอ่ะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว
เออนั่นแหละ ทีมเราเหลือกี่คน มันก็เหลือน้อยกว่าเราแล้วมั้งมันเหลือ3 2 2คนอ่ะ
มันเหลือ
หมอภูมิอ่ะหมอภูมิกับฟาย่า
ชุดได้ยังวิ่งเลย
ผมวิ่งอยู่
เอาชุดแล้วหนีเลยชุดหนีกับถามเลย
ผมใช้ใส่ชุดวิ่งอยู่
เออวิ่ง
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม ตาย
เออตายหมด
ตายหมดแล้วเหรอ
แน่ใจเดี๋ยวแน่ใจ
เหลือมูฟ
เหลือมูฟตัวโหดเลยระวังครับ
เมื่อกี้ผม
เดี๋ยวหมอภูมิระวังหน่อยนะระวังหน่อยต้องฆ่าได้
หมอภูมิเขาเล่นมาทุกสายแล้วระวังครับ
ไอคนนั้นวิ่งกลับไปเลยนะ
ผมวิ่งอยู่
ไหน
ไอ้มูฟอีกแล้ว
รถถังคนนึง
ถ่วงเวลาไว้ครับถ่วงเวลา
รถถังฝั่งนี้ไม่มีออกเจอแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยไอชุดอะที่ได้ชุดวิ่งกลับไปไหนแล้ว
ผมอีกกิโลเดียวอีกกิโลเดียวอีกกิโลเดียวชุดอีกกิโลเดียว
ที่เหลือคุ้มกันครับที่เหลือคุ้มกันเลยคุ้มกันเลย
กลับเอาไว้
เห็นไหมเห็นไหม
กลับไปที่รถบัสเลย กลับให้ได้นะกลับให้ได้
ไอ้นั่นไปไหนแล้ว
รถขับรถกลับไปเลยเจอรถขับรถกลับไปเลย
ผมไม่เจอ
ได้ยัง
เดี๋ยวไอ้นั่นเหมือนมันจะบอกหลังหินน่ะ
วิ่งกลับไปเรื่อย
ๆรถอยู่แถว DPC อยู่ข้างบนเขา
มาร์ครถ
ไป วิ่งตรง
จำได้ mark หน่อย
ตรงของเราอ่ะของเราอ่ะ
เร็วเลย
เฮ้ยเหมือนมันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วเหมือนมันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้ว
เหลือ5 ทีทีมเราเหลือกี่คน
เหลือ2เหลือ2เหลือ3เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันจะวิ่งขึ้นไปตรงหินนะเห็นเปล่าหินตรงนั้นอ่ะ
ไอหินที่มันแอบอยู่ตรงที่ผมตายอ่ะใช่ป่ะ
เออตรงข้างรถถังฝั่งนู้นนะเห็นเปล่า เออเรามันเห็นมันวิ่งขึ้นไปตรงหินนะเรา
ผมยังไม่ได้ชุดเลย
เอาแล้วชุดอยู่ไหนอ่ะ
อะไรคนวิ่งกลับไปนั่นไม่มีชุดเหรอ
ไม่ใช่ผมวิ่งกลับผมอยู่ที่ฐานมัน
ใครวิ่งกลับบอกทีดิ
ไอคนวิ่งกลับมีชุดไม่ใช่เหรอเห็นเรืองแสงวิ่งไปอยู่เฮ้ยอย่าไปอย่าไป
เฮ้ย
รอ
คนวิ่งกลับตอบหน่อย
อ้าวไอ้เชี่ยมันไม่พูดอ่ะ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวแต่เห็นมันมีชุดไปแล้ว
ใครได้ชุดใครได้ชุดอยู่ไหนคนได้ชุดอะตอบ ไม่ตอบอีก
ที่ผ่านแล้วไง
อะไรวะ
จะไปหมอบหลังรถถังอย่าไปอยู่ตรงนั้นอย่าอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวมึงก็โดนยิงโอ้เหลือ5 ทีเองเร็ว
เอาตรงไหนอ่ะ
ไอคนได้ชุดอยู่ไหนวะ
คนได้ชุดไม่ตอบ
อันเนี้ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงผมอะมันอยู่ตรงผมอะไอมูอะใช่วะหรือใครอยู่ตรงผมอะศพอะ
ดีเคผมเนี่ยอยู่ รถ เสื้ออยู่ไหนอะ
เออไม่
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอยิงเลยเจอยิงมันเลย
เดี๋ยวนึง มาตรงหินตรงผมนี่มาตรงหินตรงผมที่เห็นเปล่าหินข้างหน้าผมอะ เห็นไหมเห็นไหมหินข้างหน้าผมอะเหมือนมันจะหันหลังให้คุณแหละยิง
เร็วๆเลยตัวเดียว
เดี๋ยว
รับล่วงตัวเดียวตายชนะตาย
ได้แล้วใช่ไหม
เย้ ชนะเว้ย
เอาเสื้อก่อนเสื้ออยู่บนรถเหรอ
วิ่งกลับเลย
เสื้อ
แต่เราชนะแล้วไม่เป็นไรเรา
เสื้อเหลืออีก800 เมตรครับหอบอยู่
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสื้ออยู่นู่นเว้ยเฮ้ยกลับเว้ยกลับเว้ย
กลับไปทำได้คะแนนเพิ่มกลับไปทำได้คะแนนเพิ่ม
ผมมี800 เมตรกำลังวิ่งอยู่
พี่เขารับกี่คนนะ
เร็วอีก5 นาทีจะจบลงแล้วอีก3 นาที
เฮ้ยใครเจอรถขับมารับผมหน่อย
เดี๋ยวเขา
ไม่ทันแล้วเร็วๆวิ่งไปก่อนเลยวิ่ง
เอ้าเฮ้ย
วิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
เดี๋ยว ผมกด enter แล้วมัน respawn อ่ะครับ
เอา respawn ทำไมอ่ะ
ไม่ผมกด enter แล้วอยู่ดีมัน respawn เลยผมไม่รู้เลย
ใช่
บอก
เดี๋ยวผมบอกแอดให้
เฮ้ยเดี๋ยวเราเขากี่คนอ่ะเราเขากี่คนเอ้ย
พูดดี
แล้วเขารับ
เว้ยศาสตร์
เขารับกี่คนอ่ะ
เหมือนมันจะไม่เห็นกูเว้ย
เหมือนเดิม
เงียบก่อนเงียบก่อน
ทาง
เหมือนมันจะไม่เห็นกูเว้ยที่มันแบบ
เอ้ยเดี๋ยวผมบอกแผนอีกทีนึงถ้าเราตั้งรับอ่ะ
เดี๋ยวผมขอถามหน่อยเสื้อมีตัวเดียวใช่ไหมครับ
มีตัวเดียว
โอเคนั้นผมกำลังวิ่งกลับแล้ว
วิ่งไปเลย
วิ่งไปเลย
ใครเจอรถมารับผม
เอาให้ถึงอ่ะได้นายได้คะแนนเยอะแน่
เดี๋ยวกี่นาทีครับ
สะดุดหินตาย
ผมเห็นรถอยู่บนยอดเขาแล้วกำลังวิ่งไปเอา
อย่า respawn จำไว้
แป๊บนึงนะ
ไม่เมื่อ
ถอดปืน
กี้ผมกด enter แล้วมันไป
นั่นแหละเราไม่ต้องกดแล้วงั้นกดตัว E คุยกันในทีมอย่างเดียวพอ
ผมกดตัว H อะดิ
แล้วรอตรงนั้นแหละไอ้หรือไม่ก็ เดี๋ยว
ไอสัตว์หันหลังให้กูพอดีซัดหัวทิ่มเลย
หมอชุบผมละ
ซัดหัวทิ่มเลยหันหลังมาซะ โหถ้าไม่ช่วยนะไอคนนึงตายไปแล้วน่ะดูท่าแล้วอะอยู่ที่โล่งด้วยอะ